ทุกๆคนที่อยู่ในฮอลล์แห่งนี้และที่ดูอยู่ทางบ้านทุกคนส่งเสียงให้กับตัวเองด้วยครับพวกคุณเก่งมาก
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
โอ้โห
อันนี้แขกเรียกว่าแขกไม่ได้
มีเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์อีกเหรอ
สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โห คนเยอะมาก
อ่ะ
อะไรนะ
คุณมาช้าไปไม่งั้นผมจะเอาคุณมาร้องเพลงแบบไม่จ่ายค่าตัวแล้วเนี่ย
ช้าอะไรผมนั่งดูคุณตั้งแต่เริ่มคอนแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเหรอเขานั่งตรงไหนอ่ะ
จริงผมไปนั่งอยู่ข้างหลังตรงนั้น
เอาเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋ออยู่ในที่มืดเลยไม่เห็นขนาดคุณส
โอ้โ
โอ้โ
ว่าง
ห
ห
ไม่ใช่ขนาดคุณสว่างขนาดนี้เรายังไม่เห็นคุณเลยแปลว่าคุณต้องแบบพยายามซ่อนปกปิดเราจริงๆ
เออ
ก็วันนี้มานะครับ วันนี้ผมเสร็จงานมานี่คือรีบมานะจากปิ่นเกล้าคือ ไม่ใช่
มาแล้ว
คือ
มาแล้ว ร้องไห้แล้วครับเนี่ย
คอน
มาแล้ว
คอนเสิร์ตตัวเองก็ไม่ใช่นะ
เออทำไม
ดีใจดีใจจริงๆคือ ดูตั้งแต่เริ่มคอนไงแล้วพอดูจนจบอ่ะผมนั่งดูจนจบเลยนะ ความรู้สึกที่ได้รับคือ โอ้โหมันมีความสุขมากอะ คือดี เข้าใจความรู้สึกทุกคนเลยนะครับเข้าใจมันจริงๆว่าทำไมทุกคนถึง รักในตัวแจมรักในตัวพี่ฟิล์ม โอ้โห ผมแค่ได้มองอ่ะมันมีความสุขมากอ่ะยิ่งผมอ่ะอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นกับพี่ฟิล์ม คือ เราเห็นมาทุกเรื่องราวแล้วอ่ะแล้ววันนี้ มีคนรักพี่เขาขนาดนี้มันผมดีใจแทนเขามากๆดีใจมากๆและยิ่งตอนนี้ มีอีกคนหนึ่งที่โอ้โหประสบความสำเร็จและอยู่คนที่ผมรักได้มาอยู่ข้างๆกันนี่ผม มีความสุขมาก ก็ขออวยพรนะครับขออวยพรให้ทั้งสองคน มีแต่ความสุขนะขอให้มีแต่ความสุข วันนี้ก็เลย
ครับ
มีของมาให้นะครับนี่
เฮ้ย น่ารัก
เป็น หมาและแมว คือ
เขา
อันนี้คือแมวอันนี้คือหมาแต่ว่า
นี่หว่า
ผมจะให้แจมเป็นแมวคุณเป็นหมาเพราะว่า คุณจะได้นึกถึงกันและกันอยู่เสมอ
แหม
ไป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 
ได้
เฉียบจริงๆเฉียบจริง
โอเค โอเคนะ
มันคิดมาเยอะนี่หว่า
ฮะ
คุณมันทำการบ้านมาดีนี่หว่า
ครับก็ดีใจนะดีใจจริงๆ เก่งมากเก่งมาก ผมตอนแรกก็โอ้โหรู้ว่าเขาเครียดจริงๆเขาเครียดมากนะ ผมเห็นเขาตั้งแต่วันซ้อมคืออย่างแจมอ่ะผมรู้ว่าเขาเก่งมากคือเขาโอ้โหทั้งเขาเต้นเก่งของเขาอยู่แล้ว
ๆมัน 10 ปีที่แล้วเลย
10 ปีที่แล้ว
ใช่พี่
ไม่แต่ว่ามันก็อยู่ในจิตใต้สำนึกคุณไง
ไม่ใช่
มาขุด
ผม ตั้งแต่ผมเคยจะเรียนกีตาร์กับเขาอ่ะคือเขาเอ่ยปากบอกมาเลยว่าเขาจะเป็นคนสอนเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
ครับ แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่เรียน
ก็ยังไม่ได้สอน เราไม่เล่นตัวเองตรงอย่าเล่นเลย
แต่เคยเลยรู้สึกว่าเขาเก่งมากเขาไม่ว่าจะเต้นจะร้องหรือว่า
อ๋อ
เครื่องดนตรีเขาได้แต่ว่าคนเนี้ยคือเราอยู่กันมา <laughs> เราไม่ใช่
จังหวะมองหน้าแบบ
แต่ว่า
จังหวะแม่งจังหวะได้ว่ะจริงๆนรกมาก
ผมไปอยู่ในวันที่พี่ซ้อม
ครับ
ผมเห็นความตั้งใจของพี่ ผมเลยบอกพี่ว่าบนเวทีนี้ไม่มีอะไรผิดพลาด เวทีนี้คือเวทีของพี่ วันนี้ในสิ่งที่พี่ทำอะไรที่มันผิดพลาด ผมเชื่อว่าทุกคนรับรู้ได้ถึงความตั้งใจ แล้วพี่คือวันพี่มอบความสุขให้กับทุกคนอะไรนะฮะ ไม่มีเลยไม่มีอะไรผิดพลาด
ไม่มีเลย
เห็นไหมเห็นไหม เพราะว่าเวทีนี้คือเวทีของเขาสองคนฮะ วันนี้มีความสุขมากผมเชื่อว่าทุกคนก็ได้รับขอเสียงให้กับพี่ฟิล์มแล้วก็แจมหน่อยครับ
ขอเสียงให้กับต๊อกต๊อกด้วยครับ
ผมก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะยิ่งเห็นว่ามีซีรีส์ใหม่ด้วยน่า
ครับ ครับ
ใช่ครับ
ดูมาก ผมหันไปหาคนข้างๆเลยนะครับก็คือ
เล่นด้วยได้ไหม
อะไรนะ
หันไปข้างๆเล่นด้วยได้ไหม
พูดว่า
<laughs> แล้วคนที่นั่งด้วยนั่นก็คือผู้บริหารนะครับ <laughs> โอเคครับก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ขอให้ทั้งสองคนนี้มีความสุขนะครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่ธงครับขอเสียงให้พี่ธงอีกครั้งเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ธงครับขอบคุณครับ
อ่ะ ก็
โอ้
เรายังมี อีก